เอาพี่น้องเขาคุยหยังกันคือหลายแท้หลายผู้หลายคนแท้สวัสดีพี่น้อง FC ด้วยครับ
เขาจะไปอ้อมหัวมาแต่ไม่ได้กินของบ่ได้
แม่ บ่ได้ทางใต้บ่ได้ทางเทิงได้อยู่ทางใต้น่ะติดลิขสิทธิ์
อยู่ลงไม้ต้องแบกไม้ขึ้นรถเหงื่อไหลหยดส่งลูกค้าทุกวัน
เหงื่อไหลหยด ไปแล้วนะครับไว้เจอกันวันที่
แอบรักสาวไว้ลงคอไม่มัน
เป็นหยังครับ
ตอนพักเพียนน้องกับพี่เจอกัน
สี่ร้อยบาทนะครับ
ลงเท่านั้นมันอยู่ไม่ไกลลงไม้
สี่ร้อยบาทนะครับ สี่ร้อยบาทขาดตัวนะคะซอกุ้งกลางเต็นท์ปีนี้สี่ร้อยบาทขาดตัว
นึกว่าบ่ใกล้โรงบาล
หนุ่มลงไม้รักไม่นายเลยเนาะสาวลงทอก็รักไม่เต็มใจ หนุ่มลงไม้เขามีเงินก้อนใหญ่
บ่ได้มาหาโดน
สี่ร้อยบาทขาดตัวนะคะ
หนุ่มลงไม้
คือเปียก
กลัวมีใครมาแย่งผู้สาวลงทอ
ต้องใหม่มันจบดู
เออ เอาไม้มันจบดู ไว้แล้วก่อนนะนะ
เดี๋ยวอ่านเนื้อก่อน
อ่านเนื้อซะก่อน
ถูจ้า
สวัสดีครับ
สี่ร้อยบาทขาดตัวนะคะกลางเต็นท์ปีนี้
สามวันลงคลิปหนึ่งครั้ง
บ่ได้ลงเฮือนถ้าถ้าปักตุลาการอยู่จ้างอะไร
พี่แอนจ้างไหม กางเต็นท์นะคะ ปีนี้ซอกุ้งรับสี่ร้อยบาทขาดตัวค่ะ
พี่ได้บ่
ไม่ได้ค่ะ
เอาคือสิบ่ได้
ไปหาเงินค่ะไม่ได้ไปหาหน่อไม้งานกับงานหาเงินค่ะบ่งานกาซ่าไปในงานกาซ่ากับไปหาทางอื่นค่ะ
เส้นแหน่สิ้นปีจังเอาเทื่อเดียวได้เงินก่อนเด้
ปิดปิดวงปิดวงที่ไหนเอาเดี๋ยวเดียวเดี๋ยว
เออแต่ว่าหนีเด้ปิดวงแล้วหนีเด้
เดี๋ยวเงินก่อนด้วยปะ บ่แมนตอนมือปิดวงมือหนึ่งเอาหนูลงแล้วค่ะพี่บ่
โอ้ยบ่ได้ฟังแล้วล่ะเพิ่นหาซีนบ่พ้อซีนโลละแพง
เออพ่อไปซีนนะ สามร้อยกว่าบาทนึงก็ดี
ฟังง่ายปะเนาะ
หาอยู่ครับ
เจ้ามาหุ่มอีหยัง
มาหุ่ม
มา
มาหุ่มน้องมาหุ่มน้องชาย
มาเบิ่งซีนน้องเฮ็ดน้องกำลังเอาซีนมาขยาย
กำลังหาเนื้อ
เอาอยากกินซอยจูพอดีสินสินนิสัย
ทูจ้าทูจ้าทูจ้าสองสาม
สินนิสัยข่อยอยากกินซอยจูพอดี
อ่า
คนละสิ
กลับแล้วเหรอเอมมี่
อะไรไหม อ่าโกสุมนะโกสุมโกสุมโกสุม
อันนี้จริงจังจริงจังร้านใดเขาปิดไป
โกสุมปิดไปบลูบ่มั่นใจต้องโกสุมบ้านอีหยังทางบ่โกสุมไหม
ซื้อกับข้าวตลาดมา
โอ๊ตเอ้ยอาจัว
สองถุง
ทางไปสารคาม
อาจัวตกเสือตรงไหนบ้างหันอ๋อฉันว่าเป็นกางเกงในแบบว่า สายไร้สายใช่ไหมเออมันคล้ายๆว่าเป็นสีเหลือง
อ๋อเขาเป่าเค้กอีกแล้วข้างบน
แม่กุ้งอย่าคุกคามได้ไหมอ่ะ
โอ้วันเกิดเหยื่อ
เอาเอาคือแลนเซอร์นี่บัดนี้เอาเอาเจ้าของวันเกิด
พอดีแล้วเธอจะได้เปล่าเป็นลมพอดีหันกล้องไปบ่ได้
ทางกล้องไปบ่ได้
หันกล้องไปบ่ได้
ติดเวติดเวติดเว